สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะเป็น part 3.1 เรื่องฟังก์ชันลอการิทึมค่ะนะคะบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเป็น 3.1 ทำไมไม่เป็น 3 ฟังก์ชันลอการิทึมเนี่ยจะมีเนื้อหามากพอสมควร เพราะฉะนั้นครูก็จะแบ่งออกเป็น part ย่อยๆ เพื่อสะดวกในการทำความเข้าใจแล้วก็นักเรียนจะได้ไม่เบื่อหน่ายนะคะอ่ะมาลองเริ่มเรียนกันเลยนะ ฟังก์ชันลอการิทึมนะคะ ทีนี้ก่อนที่นักเรียนจะรู้จักฟังก์ชันลอการิทึมเนี่ย เราต้องย้อนไปที่ฟังก์ชัน exponential ก่อนนะคะ ฟังก์ชัน exponential ก็คือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปคู่อันดับ xy เป็นสมาชิกของ r คูณด้วย r บวก โดยที่ y เท่ากับ a ยกกำลัง x เมื่อ a มากกว่า 0 และ a ไม่เท่ากับ 1 ที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าครูมาหา inverse ของฟังก์ชัน exponential มันมีหลักการง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเปลี่ยน y เนี่ยเป็น x เปลี่ยน x เป็น y เพราะฉะนั้น inverse ของฟังก์ชัน exponential นะคะ ก็จะกลายเป็นคู่อันดับ xy เป็นสมาชิกของ r บวกคูณ r เห็นไหมสลับ xy ตรงนี้ด้วย โดยที่ x เท่ากับ a ยกกำลัง y เมื่อ a มากกว่า 0 และ a ไม่เท่ากับ 1 แต่ a ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ก็บอกว่าในการเขียนแทนฟังก์ชันในเงื่อนไขเนี่ย เราจะนิยมเขียน y ในรูปของ x นะคะ สมมุติครูให้สมการมา x เท่ากับ 2y บวก3นะคะ ถ้าเราเขียนใหม่นะ เราจะไม่นิยมเขียนรูปนี้เพราะว่าปกติเนี่ย x เป็นตัวแปรต้นต้องแทนค่า x ก่อนแล้วถึงจะได้ค่า y เพราะนั้นเราก็ต้องเขียนใหม่เป็น y เท่ากับ x ลบ3หารด้วย 2 นะคะอ่ะแต่ทีนี้มาดูจากฟัง inverse ของฟังก์ชัน exponential เนี่ยนะคะ จาก x เท่ากับ a ยกกำลัง y เนี่ย ถ้าเราจะเขียน y ในรูปของ x เนี่ย เราจะไม่สามารถทำได้ เพราะอะไร เพราะว่า y เป็นเลขชี้กำลัง ใช่ไหมคะ เราก็ไม่รู้จะ เอ๊ะ จะดำเนินการอย่างไรนะคะ ให้ y ไปอยู่ด้านส่วนหน้าได้นะ นักคณิตศาสตร์ก็เลยได้ตกลงกันว่าจาก x เท่ากับ a ยกกำลัง y เนี่ย ถ้าจะเขียน y ในรูปของ x เนี่ยนะคะ ให้แทนด้วยเขาก็จะสร้างสัญลักษณ์ขึ้นมาใหม่นะ เขาก็จะได้ว่าถ้า x เท่ากับ a ยกกำลัง y เมื่อไหร่เขียนใหม่เนี่ย ก็จะได้เป็น y เท่ากับ log x ฐาน a อ่ะอีกครั้งนะคะ ถ้า x เท่ากับ a ยกกำลัง y เขียนใหม่ได้เป็นจะเป็น y เท่ากับ log x ฐาน a เห็นไหม ฐานของเลขยกกำลังก็ยังคงเปลี่ยนเป็นฐาน log นะคะ สลับก็ y เห็นไหมพอ a ออกไปปุ๊บ y ตกลงมาก็เป็น y เท่ากับ log x ฐาน a มาลองดูเขียนใหม่นะ ทีนี้ฟังก์ชัน inverse เนี่ยนะคะของ exponential เนี่ยเราก็จะได้เป็นคู่อันดับ xy เป็นสมาชิกของ r บวกคูณ r เมื่อ y เท่ากับ log x ฐาน a นะคะ เมื่อ a มากกว่า 0 และ a ต้องไม่เท่ากับ 1 นะคะ โดยเรียก inverse ของฟังก์ชัน exponential ว่าฟังก์ชัน logarithm นะคะ นิยาม ฟังก์ชัน logarithm ก็คือ inverse ของฟังก์ชัน exponential ที่มีรูปเป็น f เท่ากับคู่อันดับ xy เป็นสมาชิกของ r บวกคูณด้วย r โดยที่ y เท่ากับ log x ฐาน a เมื่อ a มากกว่า 0 และ a ไม่เท่ากับ 1 นะคะ log x ฐาน a เราจะอ่านว่า logarithm x ฐาน a ก็ได้ หรือ log x ฐาน a ก็ได้นะคะ เช่นนะ x เท่ากับ 2 ยกกำลัง y ถ้าเขียนใหม่เนี่ยนะคะ จะได้เป็น y เท่ากับ log x ฐาน 2 เห็นไหม อันนี้ฐาน เลขยกกำลังเป็นฐาน 2 ฐานของ log ก็เป็นฐานอะไรเหมือนกัน ฐาน 2 เหมือนกันนะคะ ต่อไป 9 เท่ากับ 3 ยกกำลัง 2 เขียนเป็นรูป log จะได้เป็น 2 เท่ากับ log 9 ฐาน 3 นะคะมาลองฝึกเขียนกันหน่อยนะ มาดูตัวอย่างที่ 1 จงเขียนสมการต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปลอการิทึมนะคะ ข้อที่ 1 5 ยกกำลัง 2 เท่ากับ 25 เห็นไหมตะกี้นี้ครูจะเปลี่ยนฐานเลขยกกำลังนะ ไปเป็นฐาน log นะคะ ครูก็จะดัน 5 ออกมาปุ๊บ ก็จะได้ว่า 2 พอดันปุ๊บ 2 ตกนะคะ 2 เท่ากับ log 25 ฐาน 5 นะ ข้อที่ 2 7 กำลัง 0 เท่ากับ 1 ดันอะไรออกมา เอาดัน 7 ออกมา ก็จะได้ว่า 0 เท่ากับ log 1 ฐาน 7 เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ ข้อ 3 9 ยกกำลัง 1 เท่ากับ 9 ดันอะไรออกมา เอาดัน 9 ออกมา ก็จะได้เป็นอะไรคะ ได้เป็น 1 เท่ากับ log 9 ฐาน 9 ค่ะนะคะ ข้อที่ 4 4 ยกกำลังเศษ1ส่วน2เท่ากับ 2 ดันอะไรคะ ดันฐาน 4 ออกมา ก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน2เท่ากับ log 2 ฐาน 4 นะคะ แล้วก็ข้อ 5 10 กำลังลบ2เท่ากับ 0.01 ดันฐาน 10 ลงมา ก็จะได้เป็นลบ2เท่ากับ log 0.01 ฐาน 10มาดูข้อสังเกตนิดนึง เขาบอกว่าเลขชี้กำลังจะตกลงมาเห็นไหม ตัวหน้าจะเป็นเลขชี้กำลังที่ตกลงมา ส่วนอะไรต่อคะ ฐานของเลขยกกำลังจะเปลี่ยนมาเป็นฐานของ log นะ ฐานเป็นฐานของเลขยกกำลังก็ยังเป็นฐานของ log ฐานก็ยังคงเป็นฐานอยู่นะคะ อ่ะมาตัวอย่างที่ 2 บ้าง จงเขียนสมการต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังนะคะ ข้อ 1 log 8ฐาน 2 เท่ากับ3อ่ะ log อันนี้ฐาน 2 นะ เราก็จะเปลี่ยนฐาน 2 ตัวนี้ให้เป็นฐานของเลขยกกำลังนะ ครูก็ดันฐาน 2 มาปุ๊บก็จะกลายเป็น 8 เห็นไหมเหลือ 8 นะ เท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 นะคะ ข้อ 2 log 1ฐาน 5 เท่ากับ 0อ่ะดันฐาน 5 ออกมา จะกลายเป็น 1 เท่ากับ 5 ยกกำลัง 0อ่ะข้อ 3 log เศษ1ส่วน9ฐาน 3 ดันฐาน 3 ออกมา เท่ากับ1ส่วน9เท่ากับ 3 ยกกำลังลบ2นะคะ อ่ะข้อ 4 log 5ฐานรากที่ 2 ของ 5 เท่ากับ 2เอาดันมา ดันฐานออกมา ก็จะกลายเป็น 5 เท่ากับรากที่ 2 ของ 5 ยกกำลัง 2 นะคะ ข้อที่ 5 log 0.1 ฐาน 10 เท่ากับลบ1อ่ะดันฐานออกมา ก็จะกลายเป็น 0.1 เท่ากับ 10 กำลังลบ 1 เห็นไหมคะอันนี้ก็ไม่ยากเลยการเปลี่ยนลอการิทึมให้เป็นเลขยกกำลังง่ายๆนะ อ่ะข้อสังเกตฐานของ log เนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นฐานของเลขยกกำลังนะคะคุณจะเน้นตลอดเลยว่าฐานเนี่ยเขาก็ยังคงเป็นฐานอยู่ฐาน log ฐานเลขยกกำลังนะ มาดูลักษณะของฟังก์ชันลอการิทึมเขาบอกว่ากำหนด f เท่ากับคู่ดับ x y เป็นสมาชิกของ r บวกคูณ r โดยที่ y เท่ากับ log x ฐาน a เมื่อ a มากกว่า 0 และ a ไม่เท่ากับ 1 และกำหนดด้วยว่า m n ต้องมากกว่า 0 นะคะ ข้อที่ 1 เนื่องจาก f เนี่ยเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 จาก r บวกไปทั่วถึง r คือโดเมนเป็น r บวก range เป็น r คือเป็นจำนวนจริงนะ 1.1 มีโดเมนคือเซตของจำนวนจริงบวกนะคะ จะได้โดเมนเป็นเซตจำนวนจริงบวก หรือเป็นสมาชิกของ r บวก โดเมนอยู่ตรงคืออะไรก็คือค่า x ที่อยู่หลัง log เพราะฉะนั้นตัวที่อยู่หลัง log ต้องมากกว่า 0 เพราะว่าเป็นจำนวนจริงบวกนะ ต่อไปมี range คือเซตของจำนวนจริงนะคะ คือค่า y นะ ค่า y ก็คือเป็นจำนวนจริง เป็นจำนวนที่อยู่ทางลบก็ได้ เป็นศูนย์ก็ได้ เป็นบวกก็ได้นะคะ อ่ะเพราะว่า expo มันคือ y เท่ากับ a ยกกำลัง x inverse ของเขาคือ x เท่ากับ a ยกกำลัง y หรือ y เท่ากับ log x ฐาน a เพราะนั้น y เปลี่ยนไปเป็น x นะคะ x เปลี่ยนเป็นอะไรคะ เปลี่ยน y เพราะนั้นโดเมนและ range กับฟังก์ชัน exponential ก็จะตรงข้ามกันกับ log นะคะ อ่ะข้อ 2 log m ฐาน a เท่ากับ log n ฐาน a ก็ต่อเมื่อ m เท่ากับ n m เท่ากับ n นะคะ ต้องเป็น log ฐานเดียวกันนะ ถึงจะเทียบตัวหลัง log ได้นะคะอ่ะเช่น log x ฐาน 3 เท่ากับ log 8 ฐาน 3 log ฐาน 3 เหมือนกัน ก็แสดงว่า x มีค่าเป็น 8 นะคะ ข้อ 3 ถ้า a มากกว่า 1 เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ฐานเหมือนเดิมนะคะ ถ้ามากกว่า 1 เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันเพิ่มหมายความว่าไง ยิ่งตัวหลัง log มีค่ามาก ค่า log นั้นก็จะมีค่ามากนะคะ เขาบอกแล้ว log m ฐาน a จะมากกว่า log n ฐาน a ก็ต่อเมื่อ m มากกว่า n นะคะ ฟังก์ชันเพิ่มครูเคยย้ำในเรื่องฟังก์ชัน exponential ว่ามันจะไม่เปลี่ยนเครื่องหมายจำได้ไหม อ่ะ เช่นนะ log x ฐาน 5 มากกว่า log 15 ฐาน 5 อันนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มใช่ไหมคะ เราต้องการให้จำนวน log x ฐาน 5 มีค่ามากกว่า log 15 ฐาน 5 แสดงว่า x ของเราต้องมีค่ามากกว่าเท่าไหร่คะ 15 เพราะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ตัวหลัง log มีค่ามาก ค่า log ก็จะมีค่ามากนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อ 4 ถ้า a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 อันนี้คือเป็นฟังก์ชันลดนะคะ แล้ว log m ฐาน a มากกว่า log n ฐาน a ก็ต่อเมื่อ m น้อยกว่า n เพราะเป็นฟังก์ชันลดไง ยิ่งตัวหลัง log มีค่ามาก ฟังก์ชัน log ก็จะมีค่าอะไร มีค่าน้อยนะคะ สวนทางนะ เช่น log x ฐาน1ส่วน3มากกว่า log 7ฐาน1ส่วน3 log x ฐาน1ส่วน3จะมากกว่าตัวหลังได้ x ของเราต้องเป็นไงคะ ก็ต้องน้อยกว่า 7 นะ ไม่ยากเลยเนอะอ่ะ มาดูต่อไป ตัวอย่างที่ 3 จงหาค่า x จากสมการต่อไปนี้ ข้อ 1 log x ฐาน 2 เท่ากับ log 5 ฐาน 2 ฐานเดียวกันเช็คก่อนนะ แสดงว่า x ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 5 ค่ะ โอเค ถูกต้อง ข้อ 2 log x ฐาน 7 เท่ากับ log 11 ฐาน 7 ฐาน 7 เหมือนกันแล้ว แสดงว่า x มีค่าเท่ากับ 11 ค่ะ มาข้อ 3 log x บวก 2 ฐาน 5 เท่ากับ log 8 ฐาน 5 ก็แสดงว่า x บวก 2 ของเรามีค่าเป็นอะไรคะ เป็น 8 ค่ะในเมื่อ x บวก 2 เท่ากับ 8 ก็แสดงว่า x ต้องมีค่าเป็น 6 นะคะ ข้อ 4 ถ้า log 2x ลบ 1 ฐาน 4 เท่ากับ log 5 ฐาน 4 แล้วนะคะ แสดงว่า 2x ลบ 1 ต้องเท่ากับ 5 นะคะ เอาแก้สมการหาค่า x เพราะนั้น x ของเราก็ต้องมีค่าเป็น 3 นะ ข้อที่ 5 log 5x ลบ 1 ฐาน 3 เท่ากับ log 4x บวก 2 ฐาน 3 ก็แสดงว่า 5x ลบ 1 ต้องทำไมคะ ต้องเท่ากับ 4x บวก 2 แก้สมการเหมือนเดิม ก็จะได้ว่า x ของเรามีค่าเป็น 3 เห็นไหม แค่นักเรียนสังเกตว่าฐานเท่ากันก่อนแล้วก็เทียบตัวหลังล็อกได้เลยนะ มาตัวอย่างที่ 4 จงหาค่า x จากอสมการ อสมการเนี่ยเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องระวังนะคะ เพราะว่าอสมการเนี่ยเราก็จะต้องดูด้วยว่า มันเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือเป็นฟังก์ชันลด ถ้าเพิ่มเครื่องหมายจะเหมือนเดิม แต่ถ้าลดเมื่อไหร่เครื่องหมายต้องตรงข้ามทันทีนะ ข้อ 1 log x ฐาน 2 มากกว่า log 9 ฐาน 2 นะคะ อันนี้ฟังก์ชันเพิ่มหรือลด ฟังก์ชันเพิ่มค่ะ ก็แสดงว่า x ของเราต้องทำไมคะ มากกว่า 9 นะคะ เพราะว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะหมายไม่เปลี่ยนนะ เอาข้อที่ 2 log x ฐาน1ส่วน3มากกว่า log 11 ฐาน1ส่วน3แสดงว่า x ของเราเป็นยังไงคะ อ้าว น้อยกว่า 11 ต้องน้อยกว่านะ เพราะอะไร เพราะว่าเป็นฟังก์ชันลดสังเกตที่ฐาน ฐานเป็น1ส่วน3ฐาน1ส่วน3นี่คืออะไรคะ มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 นะคะ ค่าไม่เกิน 1 เพราะนั้นเป็นฟังก์ชันลด นะคะ ตัวหลัง log ถ้าเราต้องการให้ตัวนี้มีค่ามาก x ก็ต้องมีค่าน้อยกว่า 11 นะคะ ข้อที่ 3 log x บวก2ฐาน5ส่วนเศษ5ส่วน2น้อยกว่าหรือเท่ากับ log 8ฐานเศษ5ส่วน2นะคะ แสดงว่า x บวก2เราเป็นไงคะ ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 8 เอ้าทำไมอ่ะทำไมเครื่องหมายน้อยเหมือนเดิม ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่มไง ใช่ไหม5ส่วน2มากกว่า 1 นะ อย่าไปคิดว่าเศษส่วนจะต้องน้อยกว่า 1 ไม่ใช่ อันนี้เป็นเศษเกิน5ส่วน2เนี่ยมากกว่า 1 เพราะนั้นเป็นฟังก์ชันเพิ่มเครื่องหมายไม่เปลี่ยน ก็แสดงว่า x ของเราเนี่ยต้องทำไมคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 6 ด้วยนะ ข้อ 4 log 2x ลบ1ฐาน3ส่วน4มากกว่าหรือเท่ากับ log 5ฐาน3ส่วน4แสดงว่า 2x ลบ1ของเราต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 อ้าว เครื่องหมายกลับแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าเป็นฟังก์ชันลด เห็นไหมเศษ3ส่วน4มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 นะ แสดงว่า x ของเราก็ต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 นะคะอีกข้อหนึ่งนะ log 2x ลบ3ฐาน 3 มากกว่า log x บวก2ฐาน 3 โอ้ยฐาน 3 ง่ายเลยฟังก์ชัน เพิ่มแสดงว่า 2x ลบ3ต้อง มากกว่า x บวก2นะคะ เหมือนกัน x ก็ต้อง มากกว่า 5 เห็นไหมไม่ยากเลย แค่นักเรียนสังเกตก่อนว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือลดก่อนนะคะ อันนี้ข้อต้องระวังเลยนะ ให้สังเกตตรงนี้ก่อนแล้วค่อยดำเนินการแก้อสมการนะ อ่ะ มาดูกราฟมาดูลักษณะกราฟของฟังก์ชันลอการิทึมนะคะ กราฟของ y เท่ากับ log x ฐาน a เนี่ยจะสมมาตรกับกราฟ y เท่ากับ a ยกกำลัง x เพราะว่า 2 ตัวนี้เขาเป็น inverse ซึ่งกันและกันอยู่นะคะโดยมีเส้นตรง y เท่ากับ x เนี่ยเป็นแกนสมมาตร ซึ่งกราฟของ y เท่ากับ log x ฐาน a จะมีลักษณะดังนี้ ข้อที่ 1 y เท่ากับ log x ฐาน a เมื่อ a มากกว่า 1 หรือเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนกราฟของฟังก์ชัน exponential ก่อนนะเขียนกราฟปุ๊บ y เท่ากับ a ยกกำลัง x หมายความว่ายิ่ง x มากขึ้น y ก็ต้องทำไมลูกมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะต่อไป ลากเส้นแกนสมมาตรเลยพอลากเสร็จปุ๊บเขียนกราฟเลย แกนสมมาตรมาปุ๊บก็จะได้กราฟเส้นสีแดงเลยเห็นไหม เป็นกราฟที่สมมาตรกันใช่ไหมคะ เส้นนี้เราเรียกว่า y เท่ากับ log x ฐาน a มาดูหน้าตาของกราฟสีแดงที่มีอะไรบ้าง พอสังเกตนะกราฟผ่านจุด10เสมอ ตรงนี้ผ่านจุด10นะคะ และกราฟจะอยู่ใน quadrant ที่ 1 กับ quadrant ที่ 4 เท่านั้นนะ ต่อไปกราฟจะไม่ตัดแกน y เห็นไหมจะไม่ตัดแกน y แต่ทำไมคะ จะเข้าใกล้ y ไปเรื่อยๆนะ แต่ไม่ตัดแกน y นะ ต่อไปก็จะทำให้โดเมนของฟังก์ชันเนี่ยเป็นสมาชิกของ R นะคะ R บวกโทษที R บวกหมายถึงค่า x เนี่ย จะมีค่าเป็นบวกนะคะ ในเมื่อ x เป็นบวกแสดงว่าตัวหลัง log ต้องทำไมคะ มากกว่า0นะ ส่วน range ของฟังก์ชันก็เป็นสมาชิกของ R เห็นไหมค่า y อยู่ใน quadrant ที่1กับ quadrant ที่ 4 เห็นไหมคะ ข้อ 4 กราฟนี้จะไม่มีค่าต่ำสุดและสูงสุด เพราะอะไร เพราะว่าอยู่ใน quadrant ที่ 1 กับ 4ไงเห็นไหมมันก็จะไปของไปเรื่อยๆ นี่ก็ลงไปเรื่อยๆ จะไม่มีค่าต่ำสุดและสูงสุดนะคะ อ่ะ ต่อไปดูต่อนะ ข้อ 2 y เท่ากับ log x ฐาน a เมื่อ a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 เราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันลดนะคะอ่ะครูเริ่มเขียนกราฟก่อนนะปึ๊บ อันนี้ y เท่ากับ a ยกกำลัง x เห็นไหมยิ่ง x มากขึ้น y ลดลงเราเรียกเป็นฟังก์ชันลด อ่ะวาดเส้นแกนสมมาตรปุ๊บ y เท่ากับ x นะคะอ่ะวาดกราฟที่สมมาตรกับ y เท่ากับ a ยกกำลัง x ปุ๊บได้ตรงนี้ กราฟเส้นสีแดงนี้เราเรียกว่า y เท่ากับ log x ฐาน a มาดูข้อสังเกต กราฟจะผ่านจุด10เสมอตรงนี้นะจ๊ะ และกราฟจะอยู่ใน quadrant ที่ 1 กับ quadrant ที่ 4 นะคะ กราฟจะไม่ตัดแกน y แต่จะทำไมเรื่อย เข้าใกล้แกน y ไปเรื่อยๆนะ โดเมนของ f ก็คือเป็นสมาชิกของ r บวกนะคะ ก็คือเห็นไหม x อยู่ตรงนี้ x จะอยู่หลัง log เพราะนั้นตัวหลัง log ต้องทำไมคะ มากกว่า 0 นะคะ ส่วน range ของฟังก์ชันก็เป็นสมาชิกของ r ก็คือค่า y เนี่ยจะเป็น r นะคะ เป็น จำนวนที่อยู่ทางลบก็ได้0ก็ได้หรือบวกก็ได้นะคะก็แล้วแต่ว่าค่า x จะเป็นอะไรนะข้อ4กราฟนี้จะไม่มีค่าต่ำสุดแล้วก็ไม่มีค่าสูงสุดนะคะ ต่อไปนี้ก็นักเรียนพอนักเรียนเรียนได้ถึงตรงนี้แล้วนักเรียนจะทำแบบฝึกหัดที่3ได้แล้วให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่3ข้อ1ใหญ่กับข้อ2ใหญ่นะคะในเอกสารประกอบการเรียนที่นักเรียน เข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็โหลดออกมานะคะหน้า14นะคะเขียนด้วยลายมือตัวเองเหมือนเดิมนะคะหากมีข้อ แล้วเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาทางไลน์ครูหรือทางอีเมลครูก็ได้ส่วนต้นฉบับนักเรียนก็เก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวพอเราได้ เปิดเทอมมาเรียนมาเจอกันเมื่อไหร่ก็ให้นักเรียนส่งเป็นหลักฐานอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับ part 3.1 ก็จบลงแล้วนะคะ ก็ อยากให้นักเรียนเนี่ย ทบทวนด้วยนะคะเพราะว่าคณิตศาสตร์เนี่ยถ้าเรา ขยันฝึกฝนเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลยแต่ถ้าเราไม่ขยันฝึกฝนเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ยากเพราะว่าโจทย์คณิตศาสตร์เนี่ยมีมากมายต้องอาศัยความเข้าใจค่ะไม่ใช่ความจำนะคะแต่ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยเนี่ยติดต่อมาทางไลน์ครูได้นะคะยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือค่ะ และอย่าลืมว่า don't forget to do your homework ทำการบ้านด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันครั้งหน้าต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ